ถ้าพี่น้องย่างไปย่างมามาพอเห็ดเห็ดนี่หยัง กินได้ปะ อุ้ยหอมก็ยังเห็ดเขาไข่บ้านเฮานี่แหละ จะกินได้บ่ได้เอา เก็บไปก่อน เนี่ย กองไว้ก่อน โอ้ยอยู่นี่เต็มเลยพี่ พี่นะพี่น้อง มันกระสิเน่าเปื่อยมาแล้วล่ะคุณเต็มอยู่ เกิดเป็นหมู่เต็มอยู่ แต่ละเป็นว่ามันเห็ดนี่ยังมันเห็ดนาแลละ กินก็ยังเห็ดนาแลบ้านเฮา บ้านนี่ พี่น้อง พี่ออน เห็ดผึ้ง พี่น้องป้องปลายสายสมอนพ่อนพี่ล่ม ค่อยพ่อเห็ดเพิงบ้านนี่ของพ้องบ่หวานโอ้ย เขา อุ้ยนี่เห็ดเพิงพี่น้อง พี่น้องจ๋า เกิดมาว่าเคยได้เก็บเห็ดนี่ดอกน้อยๆเต็มอยู่เจ้าผู้เจ้าเบิ้งเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็ดเพิงเห็ดเพิง โอ้ยดีใจค่ะคุณน่ะเป็นเป็นบ้านเป็นเป็นป่วนเต็มอยู่นี่แมนมัดเลยพี่น้องจ๋าเห็ดเพิงเห็ดเพิง โอ้ยอะ ข่อยก็สิบ่ได้ มาอีกแล้วโอ้ยเห็ดเพิง เนี่ย โอ้ยพี่น้องเหลือใจมันสิ ข่อยก็บ่ใครได้มานะพุ่นน่ะน้อยๆแน่ๆแม่นมัดเนี่ยอยู่ขี้ดินเนี่ยเฮ็ดตุกุจิกีอยู่พี่น้อง โอ้ยอืม เนี่ยเฮ็ดเอาปอได้แปลจังซี่แม่นมัดแอดแซด โอ้ยพี่น้อง เฮงใดจังสิได้กลับมา เพี้ยแม่นมัดเลยพี่พี่เฮ็ดกุกกุกิกีอยู่พี่พี่ โอ้ยเฮ็ดลาดฟ้าอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นมัดแอดแสดเลย เนี่ยพี่น้อง โอ้ย เฮงใดก็สิได้มาเนาะอาทิตย์หน้าเขาก็บ่ได้มาเขาก็ต้องไปตัดหญ้าหม้องอื่น เฮงใดเนาะทั้งตัดหญ้าทั้งไปเฮ็ดงานเสือบัดนี้ตั้งอย่าเก็บเห็ดพี่น้อง นี่แม่คนมาข่อยเว้าเลยนี่พุ่นน่ะมันเป็นอุดปูดิปีเต็มอยู่พี่น้องโอ้ยเหลือใจเหลือใจ โอ้ยพุ่นน่ะ เฮงใดพี่น้อง ข่อยก็ค้านเบิ่งข่อยเหลือใจนะข่อยบ่เคยเก็บเห็ด อยู่ต่างประเทศจังซี่เนาะพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นมันเต็มอยู่ โอ้ เพียน่ะเพียน่ะ ดอกน้อยๆแน่ๆโอ้ยเฮงใด พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า สิบ่ฟ้อนอ้อมไว้อยู่บ่คันพ่อดอกใหญ่ๆนี่มันมันก็ขึ้นมาเฮ็ดตุหมบติเมบอยู่ โอ้ยพุ่นน่ะอะ อันเฮ็ดนาแล้วก็เก็บกองไว้พุ่นเต็มอยู่ โอ้ยพี่น้องเฮงใด อันนี้นี่เห็ด อู้เฮงไหนวะพี่น้องพูดไหม อันนี้มันสิเป็นเห็ดเพิงอีกแบบหนึ่งเนี่ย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  พี่เจ้าเบิ้งเด้อ เนี่ยสิเป็นเห็ดเพิงอีกแบบหนึ่ง เนี่ย โอ้โหอยู่ในดินเต็มเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เออไปเบิ้งคลิปเตอร์บ้านอื่นเป็นเก็บเห็ด พุ่นน่ะ เฮงได เต็มอยู่พี่น้อง มันยังคอยนี่ได้พุ่นน่ะโอ้คอยเหลียใจ เฮงไดดี นี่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 เห็ดเพิงอันนี้สงสัยเห็ดเพิงหวานเนาะที่เขาเจ้าว่าเนาะเขาก็บ่คายหูจัก เอ้า อันย่างไปละหวานหมูมาน้ำกันทิมคอยละหวาน พี่พี่น้องเป็นเห็ดอุดปูดปิดเต็มอยู่พี่ ยังได้ข่อย ข่อยก็อยากฟอนอ้อมพ่อหน่อยแต่มันเป็นน้อยๆอยู่โอ้ยข่อยสิได้มายามใดเนาะ เก็บแมงไปโหลดหรอปะ มาพี่น้องไหนๆกันไหนๆแล้ว เห็ดอุปูอีปีอยู่โอ้ยข่อยเดียใจแท้ พี่นะ พูดน่ะ ข่อยก็บ่กล้าเก็บเอาหน่อยๆเต็มอยู่ นี่ขนาดบ่กล้าดินี่กันกล้าสิซ้ำใดเกรงใจเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้อง พูดน่ะหักกองเต็มอยู่ โอ้นอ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 น